มอครับเราอยากเอาไปแบ่งปันเพื่อนครับถ้าเป็นข้างนอกครับเอาเมื่อเราจะเจออะไรดีๆหรืออะไรอร่อยๆเราไปแบ่งปันเพื่อ ทุกคนคิดว่าเขาจะให้เรากินฟรีไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับแต่ซัคเซสมอของเราครับเมื่อเราเจอโอกาสดีแล้วเราอยากไปแบ่งปันโอกาสให้กับเพื่อนๆให้คนที่เรารู้จักครับ บริษัทจ่ายค่าแนะนำให้เราจ่ายยังไงมาดูกันครับวันนี้เราเข้ามาครับเป็นวงกลมแรกครับ เราเอาโอกาสนี้ไปแนะนำเพื่อนเราครับสมมุติชื่อว่านายเอนะครับทางธุรกิจจะเรียกนายเอว่าฉันลูกนั่นเองครับ นายเอครับเข้ามาเห็นโอกาสซื้อกินซื้อใช้เหมือนกับเราครับจนตัวเองเป็นหุ้นส่วนใหญ่ Executive แบบนี้นะครับบริษัทจ่ายโบนัสค่าแนะนำให้กับเราครับ 30% ครับหรือคิดเป็นเงินครับ900 บาทต่อคนนั่นเองครับ นายเอเขามีเพื่อนไหมทุกคนมีแน่นอนครับเขาก็เอาโอกาสไปแบ่งปันเพื่อนเหมือนกับเราแบ่งเขาครับเอาโอกาสแบ่งเพื่อนครับสมมติชื่อว่านายบีครับทางธุรกิจจะเรียกนายบีว่าฉันหลานนั่นเองครับ นายบีเข้ามาเห็นโอกาสซื้อกินซื้อใช้ครับจนตัวเองเป็นหุ้นส่วนใหญ่ Executive แบบนี้ครับ บริษัทจ่ายให้เราอีก 10% ก็คือ300 บาทต่อคนเองครับ วันนี้เราชวน A เรารู้จักใช่ไหมครับทุกคน แต่ B เราไม่ได้ชวนเราไม่รู้จักเลยนะครับ แต่บริษัทยังจ่ายให้เราอีกครับ 10% โอ้โหสุดยอดมากๆครับทุกคน ไม่ว่าเราจะชวนกี่คนก็ได้แนะนำกี่คนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเรารู้จักครับแต่กรณีนะครับจ่ายฉันลูกฉันหลานแบบนี้นะครับตัวเราต้องเป็นหุ้นส่วนใหญ่ Executive เท่านั้น ถ้าวันนี้เราเป็นหุ้นส่วนเล็ก Supervisor นะครับบริษัทจะจ่ายแค่ฉันลูกฉันเดียวหรือคนที่เราชวนมานี่ครับ วันนี้ครับเราทำธุรกิจในระยะยาว ทุกคนคิดว่าหุ้นส่วนเล็กหรือหุ้นส่วนใหญ่คุ้มกว่ากันครับ แน่นอนครับหุ้นส่วนใหญ่คุ้มกว่าแน่นอนครับเพราะเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราชวนมาเขาจะไปชวนใครมาบ้างครับฉะนั้นหุ้นส่วนใหญ่คุ้มกว่าแน่นอนครับนี่คือรายได้ข้อที่2ครับและรายได้ข้อที่3ครับเรียกว่าราย